ทำแฟรนไชส์เมื่อสักปีหกสามครับได้สามปีแล้วนะครับ
แล้วยังไง
ก็ แฟรนไชส์เนี่ยเราเราทำมาสามปีกว่าเขาก็ก็ขายฝันเราแหละว่า volume จะโตในในวิกฤตแบบหนึ่งเมื่อในในช่วงของสามปีที่ผ่านมาในธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับ พอเราสร้างให้เราลงทุนสร้าง hub สร้างรองรับ volume สินค้า แรกๆเนี่ยมันก็โอเคครับในเดือนสองเดือนแรกที่เราลงทำเนี่ยก็มี volume ห้าหกพันชิ้นที่ที่เราพอจะปะดูแลได้เราก็สร้างผมก็ยิ่งลงทุนสร้าง hub ใหญ่โตหลังจากนั้น volume ก็ลดลงลดลงก็ไม่เป็นไปตามอย่างที่ตกลงกันไว้ว่าจะมี volume เข้าในระบบของเราเพื่อเพื่อแฟรนไชส์ทั้งประเทศเนี่ยจะจะมีสินค้าวิ่งนำจ่ายสินค้าให้กับให้กับผู้บริโภคพูดง่ายๆนะครับทั่วประเทศ มันก็เป็นการขายฝันให้เราแล้วส่วนหนึ่งในการขายฝันเราก็นำเสนอเงินสนับสนุนเขาเรียกว่า subsidy เนี่ยมามาให้เราเนี่ยต่อเดือนเพื่อ support ไม่ให้เราขาดทุน สมมุติว่าตกลงให้เราสมมุติว่าเดือนหนึ่งสามแสนเนี่ย เราทำเดือนเดือนเดือนเก้าเนี่ยสมมตินะฮะเดือนอย่างเงี้ยเดือนสิบสิบเอ็ดเนี่ย อ่านี่เดือนสิบสองดีกว่ายกเดือนสิบสองเนี่ยเราต้อง support ไปก่อน กว่าเงินสนับสนุนที่ทางจีนจะอนุมัติมาเนี่ยจะต้องให้เราเป็นเดือนเดือนสองถูกไหมเงินจะไปเข้าเราเดือนกุมภางั้นพวกเนี้ย พอเราตกลงให้เราสามแสนแต่พอไปเดือนกุมภาจริงๆแล้วนี่ไม่ให้เข้าเราสามแสนจริงๆครับพี่เข้าให้เราบางทีก็ลดลงแล้วแต่สาขาก็ไปบอกว่าในช่วงของนโยบายของเขาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ volume ไม่เป็นไปตามคาดเอ่อเอ่อ เค พี ไอ ที่เราวิ่งไม่ได้ทั้งทั้งที่มันเนี้ย area ในในประเทศของเราเนี่ยมันแตกต่างจากจีน ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาเขานั่งบนบนบน Google นั่งบนคอมพิวเตอร์แต่ area เราเนี่ยสมมติผมอยู่อีสานเนี่ย ว่าเราวิ่งจากจากเมืองเนี่ยจะต้อง จะต้องไม่เกินกว่าเจ็ดสิบกิโลต่อวันถึงจะไปกลับเนี่ย courier เราถึงวิ่งหกสิบถึงเจ็ดสิบชิ้นต่อวันถึงจะมีประสิทธิภาพในการนำส่ง เราก็ต้องออกรถออก courier มาเพื่อรองรับในสินค้าแต่ละแต่ละสาขาพี่อย่างเงี้ยแต่ที่พอแล้วจริงๆเนี่ยสมมติเรามี courier อยู่สาขาหนึ่งประมาณยี่สิบคนเนี่ย ยี่สิบคนต่อหนึ่งสาขาจะต้องมี volume เจ็ดสิบชิ้นต่อคนที่จะวิ่งแต่สุดท้ายมีไปแค่ร้อยสองร้อย เราก็แบกภาระตรงนี้อยู่
ติดต่อผ่านช่องทางไหนที่ร่วมลงทุนแฟรนไชส์
เอ่อสื่อครับเขาก็ขายโฆษณาตาม Facebook
แล้วเราเข้าไป
เราก็เข้าไปดูมันก็เป็นธุรกิจที่ที่คิดว่า เออมันเป็นธุรกิจดาวเรื่องดาวรุ่งหนึ่ง
แล้วทำไมถึงหลงหลงเข้าไปหลงเชื่อ
ก็เราเชื่อว่าเขาเป็นเขา คือผู้ถือหุ้นกับกับกับนโยบายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจะมองว่าเห็นภาพเพราะอย่างนี้ครับเขาเขาเขาเป็นระดับต้นๆของประเทศจีน เขาเป็นระดับต้นๆที่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อีกฟากหนึ่งของเราอย่างเงี้ยครับ แต่ดำเนินธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เป็นตามที่ที่ที่คุยกับเราไว้ว่า volume จะมีจากวันนี้แสนชิ้นจะเป็นสี่แสนชิ้นแปดแสนชิ้นต่อวันในระบบที่เราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ
มันเป็นระบบขนส่งไงที่ลักษณะ มันส่งข้ามประเทศหรือว่า
ส่งภายในประเทศครับ ครับคล้ายๆคล้ายๆเอา คล้ายๆกับไทยโพสต์เราอะฮะคล้ายๆกับไปรษณีย์ไทยเรา ขนส่งนี่เป็นระดับต้นๆของประเทศนะครับ มีมีสร้างภาพมีการหลอกลวง volume กันเองในระบบ ที่เราโดนสร้างตัวเลขขึ้นมาเพื่อเพื่อให้เห็นว่าในระบบแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฮะ มันเป็นการหลอกลวงเราเอง สมมุติว่าง่ายพี่วันเนี้ย เขาบอกว่า volume จะขึ้นมา สามแสนห้าหมื่น ชิ้นเขาก็ทำไป สามแสน แต่จริงๆแล้ว volume ในระบบจริงมีอยู่แค่แสนกว่าชิ้น คือคือให้แฟรนไชส์บางแฟรนไชส์เนี่ยสร้าง
ครับพูดได้พูดได้
สินค้าปลอมขึ้นมา นึกออกไหมครับมีแค่ตัวเลขแต่จริงๆ volume ไม่มี มันเป็นอย่างนี้พี่นี่ไอคนที่ลงทุนหนักๆอย่างเราเนี่ยเรามองเรามองธุรกิจตรงนี้ แล้วเงินที่เราจะได้กับการสนับสนุนเนี่ยมันเพื่อมาหล่อเลี้ยงกับลูกน้องเราที่การสร้างมันกลายเป็นสิ่งที่เราเนี่ยโดน โดนหลอกแล้วก็นโยบายให้เราเนี่ยออกรถสมมติว่าตอนนี้ผมซื้อรถตู้แห้งพี่ไงรถหัวเดี่ยวเห็นไหม จะต้องต่อตู้ตามนโยบายเขาเนี่ยจะต้องเป็นต่อเป็นตู้แห้ง สองจุดหนึ่ง เมตร อ่าจะต้องสร้าง shop ในการลงทุนต่อ shop เนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนห้า ซื้อรถไม่ต่ำกว่าสองคันต่อหนึ่ง station ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ถูกไหมน้ำหนักที่ห้าสิบโลขึ้นไปร้อยโลขึ้นไปแข่งขัน เราก็ออกรถหกล้อมาเพื่อที่จะรองรับ ไม่เกินสองเดือน ซี อี โอ ใหม่มีปัญหาภายในก็เปลี่ยน ซี อี โอ ใหม่มา ซี อี โอ ใหม่ก็เปลี่ยนบอกว่าไม่เอาชิ้นใหญ่ให้จะเอาชิ้นเล็ก พอตอนนี้
เคยเจอผู้บริหารไหมครับพี่เคยเจอตัวจริงไหมเคยเจอ
เคยเจอครับคุยกันหลายครั้งครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวจริงจากจีนมา ก็จะเป็นแค่ ซี อี โอ ที่อยู่ในเมืองไทย
เป็นคนแทนผู้แทน
เป็นผู้แทนครับเป็นคนจีนครับจริงๆถ้าเป็นคนไทยวันนี้ ผมผมต้องเรียนว่าบริษัทนี้มีผู้ถือหุ้นเป็นคนไทย แต่ไม่เคยออกมาดูแลเราเลยหรือไม่เคยที่จะ
บริษัทตั้งอยู่ที่ไหน
ให้ให้ให้
บริษัทตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่แถวแถวบางนาครับ
เคยเคยมีการไปเจรจากันแล้วใช่ไหม
เจรจากันหลายครั้งกับกับ ซีอีโอครับ
ครั้งหลายรอบแล้ว
ครับ แต่เขาก็เปลี่ยนนโยบายภายในตลอดเวลา
ผู้เสียหายได้ไปแจ้งความอะไรกันบ้างไหม
เอ่อตอนนี้ยังครับ
คืออะไรอะไรนะ
ตอนนี้กำลังเนี่ยฮะก็มามาขอความอนุเคราะห์จากทางทางอาจารย์ทนายเนี่ยว่า เราเนี่ยวันนี้จริงๆมันมีผู้เสียหายเยอะครับ แต่บางคนก็ยังก็กล้ากลัวที่ยังไม่ออกมาแต่วันนี้นโยบายเขาเนี่ยบีบเรามาก ยิ่งยิ่งสามสองสามเดือนหลังวันนี้บีบให้เราเนี่ยแทบจะอยู่ไม่ได้เลย